การโจมตีครั้งล่าสุดของรัสเซียในยูเครน ถือเป็นเหตุการณ์ที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในแง่ของจำนวนอาวุธที่ใช้ในการโจมตี ซึ่งมีมากถึง หกร้อยสิบสี่ ลำในคืนเดียว แบ่งเป็นโดรน ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ลำ และขีปนาวุธอีก สี่สิบ ลูก นับเป็นการโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายสัปดาห์ การโจมตีครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างไม่มีสาเหตุ แต่เกิดขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ได้แสดงท่าทีที่เปิดกว้างต่อการเจรจาสันติภาพกับประธานาธิบดีปูติน โดยเสนอสถานที่ที่เป็นกลางอย่างสวิตเซอร์แลนด์ ออสเตรีย หรือตุรกี และยังมีการพูดถึงความเป็นไปได้ในการประชุมไตรภาคี โดยมีสหรัฐเป็นตัวกลาง ซึ่งความพยายามทางการทูตเหล่านี้กลับถูกตอบโต้ด้วยการยกระดับการใช้กำลังทางทหารอย่างรุนแรง สิ่งที่น่ากังวลเป็นพิเศษคือ เป้าหมายของการโจมตี นอกจากโครงสร้างพื้นฐานสำคัญแล้ว ยังมีการระบุอย่างชัดเจนว่าขีปนาวุธลูกหนึ่ง ได้พุ่งเป้าไปที่บริษัทผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขนาดใหญ่ของอเมริกา ในภาคตะวันตกของยูเครน ซึ่งได้รับความเสียหายอย่างหนัก การโจมตีเป้าหมายทางเศรษฐกิจเช่นนี้ แสดงให้เห็นว่ารัสเซียไม่ได้มุ่งเป้าแค่การทำลายศักยภาพทางการทหาร แต่ยังต้องการสร้างความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจ และทำลายความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติที่เข้าไปลงทุนในยูเครนอีกด้วย ผมมองว่าการโจมตีครั้งนี้เป็นมากกว่าแค่การตอบโต้ทางทหาร แต่เป็นการส่งสัญญาณที่แข็งกร้าวจากรัสเซียถึงทั้งยูเครนและสหรัฐ การเจรจาจากจุดแข็ง การโจมตีด้วยอาวุธจำนวนมหาศาลนี้อาจเป็นความพยายามของรัสเซียในการสร้างแรงกดดัน และต่อรองจากจุดแข็ง negotiating from a position of strength พวกเขาต้องการแสดงให้เห็นว่ารัสเซียยังคงมีอำนาจในการทำลายล้างสูง และพร้อมจะใช้กำลังต่อไปหากข้อเสนอทางการทูตไม่เป็นที่น่าพอใจ ผลกระทบทางเศรษฐกิจและการลงทุน การมุ่งเป้าโจมตีบริษัทต่างชาติเป็นเรื่องที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง เพราะมันสร้างความไม่แน่นอนและความเสี่ยงด้านการลงทุนที่สูงมาก บริษัทต่างชาติอาจต้องทบทวนแผนการลงทุนในยูเครนอีกครั้ง ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อแผนการฟื้นตัวประเทศของยูเครนในระยะยาว ความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้น แม้จะมีสัญญาณการเจรจา แต่การโจมตีครั้งนี้กลับยิ่งทำให้สถานการณ์ตึงเครียดขึ้นกว่าเดิม สะท้อนให้เห็นว่าช่องว่างระหว่างสองฝ่ายยังคงกว้างมาก และทางออกทางการทูตอาจยังอีกยาวไกล โดยสรุปแล้ว การโจมตีครั้งนี้เป็นเสมือนระเบิดเวลาลูกใหญ่ ที่แสดงให้เห็นว่า สงครามในยูเครนยังห่างไกลจากคำว่าสิ้นสุด และความรุนแรงอาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ แม้แต่ในช่วงที่มีการพูดคุยถึงสันติภาพ เพื่อนๆคิดว่าการโจมตีครั้งนี้จะทำให้การเจรจาสันติภาพยิ่งยากขึ้นหรือไม่ และการที่รัสเซียมุ่งเป้าไปที่บริษัทต่างชาติจะส่งผลกระทบต่อภาพรวมการลงทุนในภูมิภาคนี้อย่างไรบ้างครับ